สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงป่าปลาดุก ทานกับขนมจีนก็ได้ ทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินแกะสูตรมาจากสูตรของนครปฐมนะคะ พริกแกงของเราก็จะมีอัตราส่วนและวัตถุดิบดังนี้เลย พอเราเตรียมเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่เครื่องปั่นนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ผิวมะกรูดค่ะ ตามด้วยรากผักชี แล้วก็ข่าค่ะ พริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกจินดาแดง กระชาย แล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ ให้ท่วมนะคะ จากนั้นก็จะปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นให้เครื่องแกงของเราละเอียดดีเลยนะคะ พอละเอียดดีเราก็จะเติมกะปิลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส ตามด้วยเกลือนะคะ จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันดีค่ะ พอปั่นละเอียดดีแล้วเราก็จะเทลงในกระทะหรือเทลงไปในหม้อนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ อีกเท่าหนึ่งของที่เราได้จากการปั่นพริกแกงค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีปลาดุกนะคะ แล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยล้างคาวให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่น เราก็ตั้ง กระทะที่เราเติมเครื่องแกงลงไปให้เดือดจัดๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป ปลาดุกใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ที่แอดมินไปทานมาเขาจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ เราก็จะใส่ลงไปทั้งหมดเลย จากนั้นก็ปล่อยให้เดือดจนปลาดุกของเราสุก เริ่มใกล้จะสุกเราก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนปลาดุกของเราสุก ในช่วงที่ใส่ปลาลงไปก็ไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะมาเช็คดูว่าปลาของเราสุก หรือยังก็เอามือจิ้มดู ถ้ามันนุ่มๆแบบนี้ก็แสดงว่าปลาของเราสุกแล้วนะคะ ปล่อยให้เดือดไปอีกสักพักหนึ่ง จากนั้นก็เตรียมจัดเสิร์ฟ จะเป็นขนมจีนก็จะมีผักสดแบบนี้ค่ะ ถ้าจะทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ ทานได้ทั้งสองแบบค่ะ รสชาติก็จะออก เค็มเผ็ด จะไม่ค่อยมีรสหวานนะคะ